ขอกราบสวัสดี ทุกคนนะครับ พบกับช่อง B V S G T V กันอีกแล้วนะครับ พบกับเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับ เราก็จะมาทวงบัลลังก์จาก อี พี ที่แล้วที่เราได้พ่ายแพ้ในโหมดจัดอันดับไป อี พี นี้ต้องชนะครับ ถ้าจะแพ้ผมก็จะลงเหมือนเดิมครับ เอาละครับ แล้วก็ไปที่ สี่ วี สี่ โหมดจัดลำดับกันนะครับ ทุกคน ก็มาเลยครับ ก็กดเลยนะครับ ชึบ โหมด สี่ วี สี่ จัดลำดับนะครับ ทุกคน แล้วก็จะเอาปืน ซี สิบแปด นะทุกคน แล้วก็รู้เลยโอ้เน็ตผมกากขนาดนี้เลยเหรอทุกคนเน็ตผมอะเออเฮ้ยเพื่อนผมไม่อยากอยู่ใกล้นายนายเป็นผู้หญิง เข้าใจไหมเออ ผมไม่รู้นะเขาเป็นผู้หญิงหรือไม่ ผมไม่อยากอยู่ใกล้อะนี่ผมบอกของรักให้เดี๋ยวเมียด่าเอาไม่ใช่ว้ายไอ้เอ้ยใจเย็นเพื่อนผมโชว์มากเออฮะโซซายารู้จักไหมยิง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 น้องสองนัดอะน้องๆโอ้โหจังหวะนี้ต้องเอาแล้วต้องเอาต้องเอาชนะแล้วเออ อี พี นี้มีลุ้นครับ อี พี นี้ก็ต้องชนะแหละจังหวะนี้เอาละอยู่แล้วอ่ะนะน้องๆต้องชนะอยู่แล้วก็พี่ เอ เค Demon ก็แคนของพี่เองนะ ก็เอา เอ็นแล้วกันนะครับ เอ็น เก้าสี่ เอาละเอาหกร้อยเหรอนี่แล้วกันนะครับ ทุกคนเอาเป็นเกาะเพื่อลดความเสียหายกันหน่อย เอ เอ็น มันยังพอยิงระยะใกล้ได้ เอาละจังหวะนี้เราผมไม่มีใครขึ้นมาละอ๋อต้องชนะแล้วแหละทุกคน ไม่ชนะได้ไงล่ะเออเอาละเอาละว้าวว้าวว้าว โอ้โหยิงไม่ถูกเลยทุกคน ทำไงเนี่ย ยิงถูกแล้วทุกคนยิงถูกแล้วยิงถูกแล้วอ้าวอ้าวอีกสามคนล่ะเฮ้ยอ้าวอีกสามคน อ้าวผมยิงคนเดียวนะ อ้าวอีกสามคนแล้วเพื่อน โอ้ my god เราก็จะมาลูดหัวดีกว่านะ ไม่รู้ว่าจะลูดติดไหมนะทุกคน ผมก็จะพยายามลูดให้ดูนะครับ ออกมาสิ ออกมาออกมาออกมาน้อง ออกมาออกมาออกมาจะออกมาไม่ออกมา จะออกมาน้อง ผมจะยิงนะผมจะยิงเออ ไม่เห็นคนก็ยิงไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ ต้องบวกแล้วครับต้องจังหวะนี้ต้อง เดินเข้าไปชิดแล้ว จังหวะนี้นะทุกคน เฮ้ยผมเห็นมันไปทางนู้นแล้วทุกคน ทางซ้ายมือ เอา เพื่อนเพื่อน ฝากหน่อยนะ โอ้เกินไปเนี่ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าผมยิงติดหัวเออ หัวนัดนึงอ่ะ ดูแล้วเข้ามาลาผมอ่ะ เออ ไม่ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนอ่ะทุกคน เออความยุติธรรมอยู่ที่ไหน เออ เอาคิวเมื่อกี้ผมคืนมาเลยนะครับ ผมอยากได้คิว ผมต้องได้ที่หนึ่งเลย เข้าใจไหมที่หนึ่งของทีมอ่ะเออ เอาละ ไปลุยกันเลยนะครับ เอาละ วิ่งเลยครับจังหวะนี้โอ้โห วิ่งลงไป ชี ว้ายผู้ใดโยนระเบิดมา เอาแล้วครับจังหวะนี้ เพื่อนเราจะมาโยนระเบิดมาเนี่ย เสียวๆเนี่ย เอาละ ผม อาจจะมีเงียบเป็นบางช่วงนะครับ เพราะว่าผมกำลังตั้งใจเล่นอยู่ รู้ว่ามาทางนู้นแล้วทุกคน ถ้ามาทางนี้ผมอยู่คนเดียวนะ โอ้ดูถูกกันเกินไปแล้ว บางทีก็ดูถูกกันเกินนะ จะใช้ระเบิดกับผมวันนี้เหรอ มันยังเร็วไปล้านปีนะ เอาละ ผมจะอ้อมไปยิงเลยนะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการที่เสียเวลา ผมเนี่ย ก็ คลิปนี้ก็ได้ชนะแล้วก็ได้ ทวงดาวกลับมาคืนก็ แค่นี้ผมก็พอใจละ ก็ ก็เราก็ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ อ่า โกไอวีครับทุกคน ไม่ใช่ครับว่ะโกไอวีนะฮะ มา งั้นผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ